สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ภาพของวันศุกร์ก่อนละกันนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะ ตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะฮะ เนื่องจากข่าวที่ว่า ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่เนี่ยที่เกิดขึ้นในกรุงปักกิ่งเนี่ย ได้ค่อนข้างดีนะครับ เขาประกาศมาเลยว่าอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วนะครับ ก็ปัจจัยนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาต่อตลาดหุ้นจีน รวมถึงประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากโดนหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยกดดันนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ปรับตัวลดลงเช่นกัน โดยจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถือว่าปรับตัวผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเปิดมาบวกดีเลย แต่ว่าค่อยๆอ่อนตัวอ่อนตัวจนไปปิดลบนะครับ เดี๋ยวตอนที่พูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ส่วนในภาพของรายสัปดาห์เนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะสหรัฐยุโรปแล้วก็ตลาดส่วนใหญ่ในเอเชีย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะฮะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีไทยเนี่ยที่ปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวที่เป็นข่าวเชิงบวกเข้ามาในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเริ่มตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยเนี่ยเฟดนะครับได้มีการประกาศว่าจะใช้เครื่องมือในการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบเนี่ยตัวใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่เฟดเนี่ยจะทำการซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนนะครับผ่านตลาดรอง นะฮะเพื่อให้การอัดฉีดสภาพคล่องเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ส่งผลบวกแบบค่อนข้างดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า มันชี้ให้เห็นว่าเออ เฟดเนี่ยอยู่ข้างตลาดตลอดนะครับ ถ้ามีภาวะไม่ดีอะไรไม่ดีออกมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเครื่องมือใหม่ๆ หรือว่าเดี๋ยวเขาจะ เข้าไปอัดฉีดสภาพคล่องหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างเบาใจลงนะครับ ว่าเฟดเนี่ยน่าจะแบบไม่หยุด ไม่หยุดที่แบบจะมาช่วยประคองตลาดเนี่ยเร็วๆนี้แน่ๆนะครับ ดอกเบี้ยก็น่าจะคุมไว้ที่ต่ำๆต่อเนื่องนะครับ ถัดมานะครับในช่วงกลางสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์นะครับ มันมีข่าวด้านบวกเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับ ออกมาถึงสี่ประเทศเลยทีเดียวนะครับ ประเทศแรกก็เริ่มที่ไทยก่อนเลยละกันนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่ถึงสามวันติดต่อกันนะครับ ส่วนที่ญี่ปุ่นนะครับทางรัฐบาลเนี่ยได้ประกาศยกเลิกมาตรการคุมเข้มทั่วประเทศนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะฮะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับด้านบันเทิง หรือว่าด้านเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับ ที่สามนะครับก็คือที่ฮ่องกงนะครับ ที่ฮ่องกงนะฮะดิสนีย์แลนด์ ฮ่องกงเนี่ยกลับมาเปิดทำการอีกครั้งละ นะครับหลังจากปิดตัวไปประมาณเกือบๆห้าเดือนเลยทีเดียวนักท่องเที่ยวเนี่ยให้การตอบรับเนี่ยอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนะครับคือที่จีนนะครับสถาบันควบคุมโรคของจีนนะครับออกมาประกาศว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดในปักกิ่งไว้ได้แล้วนะครับ โดยปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สร้างความกังวลให้กับ ผู้ที่ทั้งเกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับตลาดการเงินเนี่ยอยู่แบบราวๆหนึ่งสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ในด้านเศรษฐกิจการเมืองนะครับในช่วงเย็นของวันศุกร์นะฮะตามเวลาประเทศไทยมันมีข่าวเข้ามาในตลาดนะครับว่าจีนเนี่ยจะเร่งสั่งซื้อสินค้าเกษตรจากทางสหรัฐเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งนะฮะคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการแพร่ระบาดในระดับ pandemic หรือว่าระบาดใหญ่นะครับมันเลยทำให้เกิดการปิดประเทศนะครับการค้าการขายระหว่างประเทศเนี่ยมันหยุดชะงักไปมันเลยทำให้จีนเนี่ยหยุดการสั่งซื้อสินค้าเกษตรของสหรัฐไปพอตอนนี้เนี่ยมันมีการเปิดประเทศแล้วอะไรแล้วนะครับเขาก็เลยมีการเร่งสั่งสินค้าเกษตรเข้ามา ซึ่งข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่ค่อนข้างบวกนะครับเพราะมันทำให้ภาพของความตึงเครียดระหว่าง สหรัฐและจีนเนี่ยมันดูผ่อนคลายลงไปแบบมากๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมีข่าวดีแล้วนะครับมันก็มีข่าวลบเช่นกัน ในช่วงกลางๆสัปดาห์นะครับมันมีข่าวเรื่องความตึงเครียดบริเวณชายแดนถึงถึงสองจุดนะฮะจุดแรกนะครับมันเป็นชายแดนระหว่างจีนกับอินเดีย แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตึงเครียดธรรมดามีการยิงกันอะไรกันด้วยโดยมีในข่าวนะครับมันออกมาว่าแบบทหารอินเดียเนี่ยเสียชีวิตไปราวยี่สิบรายด้วยนะครับ จุดที่สองนะครับมันเป็นจุดระหว่างชายแดนของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ โดยทางเกาหลีเหนือนะครับได้มีการระเบิดสำนักงานสำหรับประสานงานระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะที่มันอยู่ในเขตเขตอุตสาหกรรมของเขาอะนะครับ ที่ฝั่งเกาหลีเหนือ โดยแบบมีการเผยแพร่ภาพเผยแพร่วิดีโอออกมาเลยนะครับว่าระเบิดทิ้งเลยนะครับแต่ความขัดแย้งของทั้งสองจุดเนี่ย มันก็ไม่ได้มีพัฒนาการแบบที่ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันตึงเครียดหรือเลวร้ายขึ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยได้จะให้น้ำหนักกับ เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับเหมือนตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักกับพวกเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการอัดฉีดสภาพคล่องเรื่องดอกเบี้ยอะไรพวกนี้เป็นหลักซะมากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับข่าวลบมีเรื่องเอ่อตอนกลางคืนของเวลาประเทศไทยแล้วนะครับ คือตอนนี้ตัวเลขการแพร่ระบาดของสหรัฐนะมันยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับยังไม่สามารถควบคุมไว้ได้เหมือนในจีนนะครับแต่ว่าที่มันมันพุ่งสูงสูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้พุ่งขึ้นมาในระดับที่มันมีการแพร่ระบาดเหมือนในช่วงแบบเดือนเอ่อมีนาเมษาอะไรประมาณนั้นนะมันพุ่งขึ้นมาจากที่มันลงมาเยอะๆนะครับ เอ่อข่าวนี้เนี่ยมันเลยทำให้บริษัท Apple นะครับมีการประกาศว่าจะปิด Apple Store ในรัฐฟลอริดาและก็อาริโซนาชั่วคราวนะครับเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดลงแต่ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวค่อนข้างที่แบบ เอ่อทำให้ เหมือนกับมาเร่งให้นักลงทุนเนี่ยเกิดแบบแรงเทขายทางกำไรระยะสั้นออกมานะครับตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันศุกร์ก็เลยติดลบไปนะฮะ ก็ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็เลยทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเอ่อภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงทั่วโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือข่าวดีอ่ะมันเยอะกว่าข่าวร้ายนะครับแล้วก็แล้วที่มันเป็นข่าวดีมันเป็นข่าวดีที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี Healthcare และก็ Semiconductor เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับส่งผลให้ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งหมื่น จุดได้อีกครั้งเก่งจริงนะครับดัชนีนี้ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันยังติดลบเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันนะครับพวกหุ้นในกลุ่มธนาคารและผู้ให้บริการด้านการเงินเนี่ยเข้ามากดดันดัชนีค่อนข้างเยอะนะฮะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็อันนี้คือภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมขอลงลงเป็นในรายตลาดนะฮะสำหรับวันศุกร์แต่คงลงไม่ได้ละเอียดมากนะครับเพราะว่าภาพมันก็ คล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปรับตัวค่อนข้างผันผวนนะฮะโดยตอนเปิดตลาดเนี่ยดัชนีเปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีดาวโจนส์เนี่ยบวกมากกว่าสามร้อยจุด แต่กลายเป็นว่าจุดของการ เปิดตลาดเนี่ยมันเป็นจุดที่สูงที่สุดของวันไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดัชนีมันก็อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงนะครับแล้วพอมาเจอข่าวที่ว่าทาง Apple นะฮะจะปิด Apple Store ในรัฐฟลอริดาและอาริโซนานะครับดัชนีก็เลยติดลบไปจนปิดตลาดไปเลยนะครับก็ดาวโจนส์ก็ลบไปประมาณสัก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยก็ลบประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ นะฮะ ปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่า NASDAQ หนึ่งร้อยนะฮะลบไปหน่อยเดียวนะฮะ NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยลบไป ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เลยทำให้ NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งหมื่น จุดได้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับดาวโจนส์ก็ยังบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ สี่ในห้าสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ NASDAQ หนึ่งร้อย บวกขึ้นได้ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ปรับตัวหุ้นพวกหุ้นเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย healthcare ปรับตัวกันได้เด่นมากนะครับ ภาพของสหรัฐเป็นประมาณนี้นะฮะเจอเรื่องข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ที่ยังคุมไม่ได้เนี่ยเข้ามากดดันเลยทำให้ตลาดหุ้นในวันศุกร์เนี่ยปรับตัวลดลงไปนะครับ มาที่เอเชียกันบ้างนะครับเอเชียเนี่ยมันมีที่น่าสนใจคือที่ตลาดหุ้นจีนนะครับดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะฮะเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่ จุดหรือประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีปัจจัยบวกเข้ามาถึงสามปัจจัยนะฮะปัจจัยแรกนี้เนี่ย เอ่อมันต่อเนื่องจากเมื่อวันวันพฤหัสนะฮะที่ว่าศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของจีนเนี่ยออกมาเผยว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรุงปักกิ่งนะครับสามารถควบคุมได้แล้ว ปัจจัยที่สองนะครับนักลงทุนเนี่ยยังมองมองแง่บวกว่ารัฐบาลจีนนะครับจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มในอนาคตอันใกล้นี้นะครับประเด็นสุดท้ายนะครับกระแสเงินลงทุนจากต่างชาตินะครับที่ไหลเข้าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันยังไหลเข้าต่อเนื่องนะฮะโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ไหลเข้าเยอะมากนะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียวถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่ประมาณแบบเกือบเกือบ แปดหมื่น ล้านอ่ะนะครับเยอะมากนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบ จนถึงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้วนะฮะบวกนิดนึงยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่บวกแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ในในเอเชียก็บวกกันหมดนะฮะฮ่องกงก็บวกญี่ปุ่นก็บวกบวกกันได้ประมาณสัก เอ่อ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อะไรกันประมาณนี้นะครับอินเดียก็บวกได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะอินเดียมันปิดเช้าเขามันเลยแบบได้ปัจจัยบวกจากแบบพวกดัชนีพวกดาวโจนส์ฟิวเจอร์อะไรพวกนี้ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นดีๆนะครับมันก็เลย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีรวมถึงได้ได้ ได้ข่าวดีจากข่าวที่ว่าจีนเนี่ยจะเร่งซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐด้วยนะครับเพราะตอนเพราะตอนที่ข่าวนั้นออกเนี่ยพวกตลาดหุ้นญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรมันปิดไปหมดละนะครับแต่อินเดียยังไม่ปิด มาที่ตลาดหุ้นยุโรปบ้างนะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวขึ้นได้เช่นกันนะฮะดัชนี Stoxx หกร้อยเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณสักเกือบเกือบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับข่าวดีในเรื่องการแพร่ระบาด ของในกรุงปักกิ่งที่คุมไว้ได้เรียบร้อยนะครับรวมถึงข่าวดีที่เรื่องที่ว่าจีนจะเร่งซื้อสินค้าเกษตรเนี่ยมันเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปนะครับ แต่ก็ช่วงท้ายๆตลาดเนี่ยตลาดมันก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะฮะจากบวกเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสุดท้ายก็ปิดไปก็เหลือบวกประมาณสัก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็มีการเทขายทำกำไรกันออกมาบ้างนะครับ ราคาทองคำเนี่ยปิดบวกขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับทองคำเนี่ยบวกขึ้นมาถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับเนื่องจากมันมีข่าวเรื่องความกังวลที่ทางสหรัฐเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดรอบใหม่ได้นะครับค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าเช่นกัน ยู เอส Dollar Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหกสี่ จุดนะครับ มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวค่อนข้างผันผวนนะครับโดยปรับตัวอยู่ในแดนบวกแดนลบเนี่ยสลับกันไปตลอดทั้งวันนะฮะสุดท้ายก็ปิดในแดนลบนะฮะ Set Index เนี่ยลบไปประมาณ สองจุดหนึ่งหก จุดนะฮะหรือ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นในกลุ่มน้ำมันอาหารแล้วก็ผู้ให้บริการด้านการเงินบางรายนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับแต่หุ้นธนาคารสื่อสารค้าปลีกอะไรพวกนี้กดดันดัชนีนะครับ มันก็เลยทำให้ Set Index เนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิออกมาเยอะอีกแล้วนะฮะขายออกมาถึง สี่พันสามสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Set Index ปรับตัวลดลงไปประมาณ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะฮะกลุ่มสื่อลบบวกขึ้นมาประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอาหารบวกขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับเหมาก่อสร้างบวกขึ้นมาประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะฮะเอ่อมากอันดับหนึ่งก็คือธนาคารลบไป หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อผู้ให้บริการด้านการเงินลบไป หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอิเล็กทรอนิกส์นะครับลบไป ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ภาพรวมประเทศไทยก็เป็นประมาณนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดนพวกหุ้นเกี่ยวกับด้านการเงินธนาคารอะไรพวกนี้กดดันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งนะฮะภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่แต่ของไทยเนี่ยปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันนะครับ ประเด็นที่สองนะครับจีนเนี่ยจะมีการเร่งซื้อสินค้าเกษตรจากทางสหรัฐนะฮะทำให้ภาพรวมของ เอ่อความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันดูผ่อนคลายลงไปค่อนข้างมากนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดรอบใหม่ในสหรัฐนะฮะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเลขมันยังเพิ่มขึ้นอยู่ยังคุมไม่ได้นะครับแล้วก็ข่าวที่ว่าทาง Apple นะครับจะปิด Apple Store ในรัฐฟลอริดาและก็อาริโซนานะฮะมันเป็นข่าวที่ส่งผลลบต่อต่อตลาดหุ้นสหรัฐจนทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันศุกร์เนี่ย ปรับตัวลดลงไปนะครับตอนแรกเนี่ยมันได้ปัจจัยบวกจากต่างประเทศที่ว่าจีนจะเร่งซื้อสินค้าเกษตรอะไรพวกนี้แต่พอเจอข่าวภายในประเทศแบบนี้เข้าไปมันก็เลยปิดลบไปนะครับ ก็ สำหรับ สัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันศุกร์นะครับก็มีประเด็นประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ